ท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาอัด Minecraft ค่ะ มา ก็จะเป็นโหมด Survival แต่ไม่แน่ใจว่าจะขี้ขลาดจะเล่นจนจบไหม แต่ก็น่าจะเป็นแบบนั้นอะ อ้าย ขี้ขี้ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ นี่ไง เดี๋ยว เอ๊ะอันนี้ ก็ขออนุญาตเป็นเซิร์ฟแบบนี้แล้วกันนะคะ คนกลัว ไม่อยากสร้างบ้านเอง ทำไมบ้านมันรู้สึก เดียววัดดีวัดดี บ้าน หลังนี้ก็แล้วกันไม่เอาดีกว่า เอาบ้านหลังนี้แล้วกันนะ บ้านหลังนี้แหละค่ะที่จะเป็น บ้านของเราแล้วนี่มาเบียดอ้ายทำไม ว่ามี crafting table แหม skin เหมือนเดิมไม่มีผิด ไม่มีของอะไรเลย โอ้ไม่มีเตียงซะด้วยสิ ขอดูข้าวหน่อยนะคะ โอเคมีทางขึ้นชเวฟ อืม สับ มาทำงานค่ะ แล้วก็จะทำเหมือน เอ็น พี ซี ทั่วไป อืม อ๋อแล้วนี่ปลูกทำไมเนี่ย กินอดกินเลยอ่ะสามชิ้น หนึ่งชิ้นเพื่อ เพื่ออะไรเนี่ยต้องกระโดดสินะ ยา กะแล้วว่าต้องไม่ถึง โอ้ยติดกับดักอีก ไม่ขึ้นตรงนี้ เอ้นี่ดีแบบนี้ แล้วเราจะข้ามไปฝั่งนู้นแบบไหนดี เอากระโดดฮ่าถ้าไม่ถึงนี้ก็ว่าแล้วว่า นี่สุกแล้วนะอันนี้อันนี้ สับ อ่ะ อ่ะ อ้าวพวงข้าวอ่ะ เขาคิดว่าสุกแล้วนะเนี่ยสุกแล้วแน่นอน ใช่แล้ว ปลูกคืนเขา เราไปสิ คนจะทำมาหากิน แล้วนี่ปิดอยู่หรือเปล่า โอเคปิดอยู่ กลัวความมืด กลัว monster คิคิ อย่าว่ากันนะ แล้วทำไมมัน มันไม่ได้เลยอะ โอเคได้สักที ทำขนมปังได้ละอันหนึ่ง ไว้กลับบ้าน คนที่ขาดต้องกลับบ้านก่อน มีข้าวอยู่ตรงนู้นด้วย เอาขึ้นสิพี่ เออนี่ไงบ้านเรา โอเค ตั้งแบบนี้สิ โอ้ยอยากเสกเตียงจังเลย ไม่มีขนแกะด้วย เอาครับขนมปังก่อน หนึ่ง สอง อืม อือฮึ คุกกี้โอขาดเจ้า มันเรียกว่าอะไรนะ โกโก้ ฮิ เฮ อยากเสกของ เอ้ย เซ็งเลยอะ มา ขอเอิ่มอนุญาตคลิปสักแป๊บนะคะ โอเคก็กลับมาแล้วนะคะ ก็ว่าจะหาเพลงให้ฟังสักหน่อย แต่ก็ไม่ได้ เอ้าไปกดผิดอีก ขออภัยด้วยนะคะ เออไม่ใช่อันนี้ อันนี้ มาเวิร์ดเป็น My N P C H O U S E โจนโอเคเสร็จแล้วนะคะ ตึ๊บ ตัดคลิปแป๊บนึงเรา เราจะทำการเปลี่ยน เปลี่ยนเจ้า My เอ็น พี ซี House ให้มันกลายเป็นบ้านหรูหรา ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อ เป็น Lovely เอ็น พี ซี Lovely Family เอ็น พี ซี อะไรเนี่ย เดี๋ยวจะทำการเสร็จสับเลยนะ โอเคก็กลับมาอยู่เหมือนเดิมแล้วนะคะ อุ๊ย ตกใจ นี่ ได้ทำการปรับใหม่ อันนี้เป็น crafting table นี่ก็เป็นเฟนช์ ไก่ โอเค เก็บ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 นี่เสกของล้วนๆเลยเนี่ย นี่เสกไม่ทั้งหมดดิ อันนี้หาจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วพวกนี้ ไออันนี้ อันนี้ อันนี้ เอ๊ะ ไอ stone นี่ sand นี่ เจ้าโกนี่ทรายนี่ หิน cobblestone gravel ไอแอซินแอติซินอะไรเนี่ย หาเองไม่ได้หาหรอกขุดเหมืองเอา ไอพวกที่มันจะเป็นที่มันน่าจะมาจากเหมืองอะ ขุดเอา ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ แล้วอันนี้ไปทำไม โอเค ครั้งแรกที่เสก emerald มา ก็เพราะว่านึกว่า จะต้องไอ้นี่ นึกว่าจะต้องแลกของกับ เอ็น พี ซี นึกว่าแลกได้เวอร์ชันเนี้ย ไปดูเหมืองของเรากันเลย ชาว โอ้อย่าเพิ่งปิดก่อน ก็เปลี่ยนชื่อเป็น My Lovely Family My My อะไร Lovely Family เอ็น พี ซี หรอมั้ง เท่าที่จะไม่ผิด เราแค่ว่าผมน่าจะขุดลงไปลึกพอสมควรนะ ไม่น่าจะลึกมากอะ เออ เออ เนี่ยประมาณเนี้ย แต่น่าจะได้เห็นอีก อีก อีก มันเรียกว่าอีกโลกหนึ่งอะ ขุดได้ไปถึง obsidian ไม่ไม่ใช่ obsidian bedrock อุ้ย ลืมถาดชุย ไม่ใช่ถาดดิ torch ถ่านไฟเก่า <laughs> เอาขึ้นไป นี่คือข้อเสียของ ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง ข้อเสียของ ศูนย์จุดสิบสามจุดหนึ่ง ก็คือแบบว่า เวลาจะขึ้น มันอะต้องกดปุ่มกระโดดไปด้วย เอาเออถึงอีกโอ้โหเหลือเชื่อ เก็บกัน ทอชนี่ไงทอช โอเค ยี่สิบห้าเอิ่มยี่สิบห้าไปหนึ่งนะ สามสามเลขสาม โอเค เรามีโคเหลือบ้างไหมเนี่ย ถาดไม่มีถาดหลงเหลืออยู่เลยเหรอ เอ อืม อืม เลยหมดจะเป็นถาดใช่ไหมเนี่ย มีไม้เยอะไหม ไม้ แหม งั้นเราก็ไม่ต้องทำทอชแล้วแหละ จนจนไม้แล้วก็ทอช วันนี้ อันนี้ก็ขุดเองล้วนๆเลยนะคะ ใช้เวลาไปประมาณเอิ่มยี่สิบสามสิบนาทีได้อะ โอเคเราลองไปดูข้างล่างกันเลย พอดีตอนนั้นลืมถ่ายคลิป อุ้ยมีถ้ำอยู่อะ ไปดีกว่ากลัวถ้ำอะ เราจะไม่ลงเหมือง อีกต่อไป เร็วเข้าสิ โอเค ใครยังชั่วหน่อย เอิ่มป้าย น่าจะมีป้ายเหลืออยู่ที่ป้าย ไม่ เก็บแบบ อาหารก็ยังไม่หิว มายืนอะไรเตียงฉัน ฮ่า ห้ามเข้านะ นี่เตียงนอนฉัน พิงกี้พายเบสก็เห็นเห็นกันอยู่ เอิมน่าจะเอาโต๊ะมาเพิ่มนะ เก้าอี้ด้วย เอิมเอิมเอาไปตรงไหนดีบ้านเราแคบด้วย อุ้ยไม่ได้จะวาง นั่นไงปุ่มคาเพชร พระอาทิตย์จะตกดินแล้วแม่ขี้ขาดจริงๆเลยเรา โอ้ยเดี๋ยวค่อยมาจัดการแล้วกัน เออนี่ โอ้โหเท่านั้นแหละไปแล้ว โอ้ทะลุผ่านประตูได้อย่างง่ายดายเลย <sighs> คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดี บ๊ายบาย ทำไมมันมึนแบบนี้เนี่ย โอ้ย จบดี